สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักเหมือนเดิมนะคะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจก็จะพามาสรุป ผลฮานอยนะคะ4นอยของวันที่ 27 นะคะก่อนไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรรับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋า รับชมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงมาลุ้นตัวเลขกันเลยนะคะเพื่อนจ๋า โอเควันนี้พี่ใจก็ให้เด่นที่7 8 9เนาะ8กับ3ตัวเดียวกัน9กับ6ตัวเดียวกันพี่ใจก็พูดประจำเนาะเขาสามารถมาด้วยกันโอเคนะคะพี่ใจก็วาง ตัวเด่นไว้ให้เนาะตัวเจาะคือพี่ใจวางทั้งหมดแต่ว่าจะเจาะ คิดว่าบางตัวที่จะมาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ บางท่านอาจจะดูว่า เลขเยอะจังเลยเยอะแต่เราจะดู คือถ้าบางทีวางไม่หมดมันก็ตัวที่จะมาบางทีนะคะพี่ใจเลยต้องวางให้หมดแล้วก็ ติ๊กสีแดงให้ ว่าน่าจะตัวนี้น่าจะมาอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนจ้า โอเคเรามาดูสรุปผลเฉพาะกิจเลยนะคะเพื่อน ผลที่ออก7 4 4 7 1นะคะเห็นไหมคะเพื่อน71ก็มาเห็นไหมบางทีพี่ใจไม่ติ๊กเขาก็มาตรงๆแล้วก็เด่น7นะคะเพื่อนเด่น7มานะ แล้วก็ มาหลักร้อยด้วยนะคะส่วน44ก็ไม่เข้าเนาะ รอบพิเศษค่ะเพื่อนจ๋ารอบพิเศษ644วันนี้ใครเลือก4นะ โอ้โห เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋า59นะคะ ส่วนเด่นเฉพาะรอบไม่เข้านี่ก็644ไม่เข้านะคะ59มาในตารางค่ะเพื่อนจ๋า อ๋อ ตัวเจาะก็มีตารางก็มีขอโทษขออภัยมาตรงๆนะคะ ตัวกลับเนาะ5995นะคะมาใน ตัวเด่น9ค่ะเพื่อนจ๋า ส่วน4ถ้าใครหยิบมาวิ่งนะคะนี่เรียกวิ่งกำลังวันเนาะพี่ใจบอกว่าเขา ใช้ได้เลยนะเรียกวิ่งนะคะสายวิ่งนะคะหยิบเฉพาะตัว เด่นวิ่งนี่มาวิ่งได้เลยนะคะเพื่อนอันนี้จะเป็นตัววิ่งนะ คะเพื่อนๆจ๋า รอบปกติค่ะรอบปกติผลที่ออก90361นะคะ9มาหลักร้อย นะคะเพื่อนๆจ๋า3มาในตัวเด่นเนาะ แล้วก็61มาด้วยกัน นี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ พี่ใจบอกแล้วถ้าเอา9ก็ต้องเอา6ไปด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ ของพี่ใจถือว่าเข้านะคะเพื่อนๆ เพื่อน FC ใหม่ต้องดูให้หลายๆคลิปนะคะแล้วก็จะเข้าใจเนาะ ใน ในนี้ก็มาเนาะ เพื่อนๆ61นะคะ61ก็มาในตารางก็มีเห็นไหมแล้วก็อันนี้ก็มีนะคะให้เปรียบเทียบ แล้วแต่เพื่อนๆถ้าถนัดตัวไหนนะคะชอบอันไหนเนาะ ส่วนรอบ VIP นะคะเพื่อนผลที่ออก60976นะคะ6มา9มานะเพื่อน609ตารางแตกนะ ตารางนะคะแตกเนาะ นะคะส่วน76ก็มีนะคะเพื่อนจ๋าส่วน76ก็มีนะคะก็ เข้านะคะตัวเด่นก็เข้าทั้ง2ตัวเลยนะคะเพื่อนจ๋า เนาะ อันนี้ในตารางเลยนะคะเพื่อน0990แล้วในนี้ก็เข้าตัวกลับด้วย นะคะในเด่น9ก็เข้าตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็เข้า6หลักร้อยด้วยนะคะเพื่อน นะคะ09ก็เข้าเนาะเข้าตัวกลับ วันนี้ในชุดรวมก็เข้ามา4คู่5คู่เนาะเพื่อน5คู่นะคะเพื่อนจะ1 2 3 4 5แล้วก็ตารางแตก3ตัวเนาะ โอเค แล้วก็ไปดู ของวันที่28กันเลยค่ะเพื่อนจ๋าวันที่28พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่5 2 3 3กับ8ตัวเดียวกันสามารถบริการวิ่งรูดได้ทุกรอบแล้วก็เลขวิ่งกำลังวันก็คือ4 5 6นะคะ4 5 6พี่ใจก็วางตัวเจาะไว้ให้เนาะตัวเด่นตัวเจาะนะคะเพื่อนในล็อกของหวยลาวโดยเฉพาะอันนี้คือในล็อกของหวยลาวเลยนะคะ เขามีโอกาสที่จะมาบนมาล่างถ้ามันเด่นนะคะแล้วก็เฉพาะกิจพี่ใจก็ให้เด่นที่5กับ3 3กับ8ตัวเดียวกันพิเศษ2กับ8 8กับ3ตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเผื่อจะมีโชคมีลาภนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้ก่อนออกไปก็อย่าลืม นะคะที่สำคัญกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้เตือนเพื่อเวลาพี่ใจลงคลิปก็จะได้เด้งขึ้นไปเพราะบางท่านบอกว่า หาไม่เจอนะคะต้องกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆถ้ากดแค่ติดตามมันจะไม่เด้งนะ ถ้ากดกระดิ่งไว้คือมันก็จะเด้งทันทีเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่มี กำลังใจมาส่งทุกวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ